โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นกันวะเนี่ย เออ เออ พวกเรา อยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ เออ เออเออ บรรยากาศมันช่างน่าวังเวงจริงเลย ฮึ ตัวอะไรวะนั่นน่ะ แกเสร็จข้าแน่ เฮ้ยเฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ เออหยุดก่อนเราเป็นพวกเดียวกันนะ อืมที่นี่มันมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้อ่ะ ช่วยพาเราไปแอบตรงนั้นหน่อย ก็แอบตรงนั้นไงจบ ฮึ ไม่บทมันไม่แล้วฮึ มาได้ไงอืม เออฮะเอออ่าเฮ้ย เล่นทีเผลอนี่หว่า มันไม่ใช่เล่นทีเผลอหรอกนะ ปะไปก็ ข้าขอโทษก็แล้วกัน อะไรวะนั่นน่ะ มันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะมั้ง เฮ้ยเออ เออ อย่าสักขนาดเออเออเออ เออ เออเอ้ย บังอาจนะแกเนี่ย โอ้ ปิ้วปิ้วปิ้วอ้า ทำเสียงเหมือนเด็กอ่ะ อ้าอืออ้ายมาแล้ว แกมาข้างหน้าหยุดก่อนข้าเป็นพวกเดียวกันกับแกแล้วไม่ใช่ จริงๆและข้าอธิบายให้ ตอนนี้ข้าได้ร่วมมือกับแกเป็นที่เรียบร้อย ขอบใจนะ เว้ย จริงๆข้าไม่ได้ขอแก อ่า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  ตัวแล้วนั่นน่ะ อุ้ยอืมอืม อืมเออ โอ้ ข้าไม่ตายง่ายๆหรอกเว้ยอ่ะ อี ตายแล้วมึงอ่ะอ่ะ อือหือพวกเราไปเก่งจริงๆเฮ้ย เดี๋ยว ก่อน มัว มัวเชื่อ เฮ้ยเฮ้ย อืม อืม เอ้ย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 กด กดไลค์ ฮ่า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  ไปกันเลย